สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีลัดนะคะ ในการหาผลรวมของตัวเลขเรียงกันนะคะ ที่บวกกันมีจำนวนตัวเลขทั้งหมดเป็นจำนวนคี่นะคะ อย่างข้อนี้ 1บวก2บวก3บวก4บวก5บวก6บวก7บวก8บวก9บวก10บวก11นะคะ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11จำนวน11จำนวนก็เป็นจำนวนคี่ใช่ไหมคะแล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เนี่ยเป็นจำนวนที่เรียงกัน เป็นจำนวนที่เรียงกันนะคะ โดยเพิ่มขึ้นคงที่ที่บวก1นะคะ เพิ่มขึ้นคงที่เป็นจำนวนเรียงกันที่เพิ่มขึ้นคงที่ที่บวก1แล้วนำมาบวกกันอย่างนี้ผลลัพธ์จะเป็นเท่าไหร่นะคะ เรามีวิธีลัดในการคิดนะคะ วันนี้คิดได้แบบเร็วมากนะคะข้อแรก ตรงนี้นะคะ เราก็ดูว่าตัวเลขที่อยู่ตรงกลางคือตัวเลขอะไรนะคะ จากตรงนี้ข้อนี้นะคะ ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางเป็นเลข6ใช่ไหมคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ตรงนี้เป็นตรงกลางคือเลข6แล้วก็เอา6มาคูณกับจำนวนทั้งหมดนะคะจำนวนทั้งหมดตรงนี้มี11จำนวนใช่ไหมคะก็คูณกับ11ได้66เป็นคำตอบนะคะ ต่อไปข้อนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9จำนวนนะคะ ก็เป็นจำนวนคี่ แล้วก็หาเลขที่อยู่ตรงกลาง อันนี้จะเป็น11ใช่ไหมคะ1 2 3 4 1 2 3 4อยู่ตรงกลางคือ11แล้วก็เอา11ตรงกลางเนี้ยมาคูณกับจำนวน หาจำนวน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9จำนวนนะคะ11คูณ9เท่ากับ99เป็นคำตอบค่ะต่อไปนะคะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้7จำนวนใช่ไหมคะจำนวนที่อยู่ตรงกลางคือจำนวนอะไรคะเราก็ดูเป็น18นะคะ1 2 3 1 2 3ตรงกลางคือ18 18คูณกับจำนวนทั้งหมด7จำนวนก็18คูณ7 8 7 56 ทด5นะคะ7 1 7บวก5เป็น12ได้126เป็นคำตอบนะคะ แล้วตรงนี้เป็น จำนวนเรียงกันที่เพิ่มขึ้นคงที่นะคะทีละบวก2 1บวก2ได้3 3บวก2ได้5 5บวก2ได้7 7บวก2ได้9เพิ่มขึ้นทีละบวก2แบบนี้ก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันนะคะอันนี้เพิ่มขึ้นทีละบวก1ใช่ไหมคะ15 16 17 18 19 20 21เพิ่มขึ้นทีละบวก1อันนี้เป็นจำนวนเรียงกันที่เพิ่มขึ้นทีละบวก2เราก็ใช้สูตรลัดนี้ได้เหมือนกันค่ะ เราหาเลขตรงกลางก็คือ5ใช่ไหมคะ ขอให้เป็นจำนวนที่เรียงกันเป็นจำนวนคี่นะคะอันนี้1 2 3 4 5 5ก็เป็นจำนวนคี่ ตรงกลางคือ5แล้วทั้งหมดกี่จำนวน5จำนวนก็5คูณ5ได้25เป็นคำตอบนะคะ ข้อนี้จำนวนเรียงกันที่เพิ่มขึ้นทีละบวก3อย่างคงที่นะคะ1บวก3เป็น4 4บวก3เป็น7 7 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก3เป็น16 16บวก3เป็น19 19บวก3เป็น22 22บวก3เป็น25แบบนี้นะคะ ก็ใช้สูตรนี้ได้เหมือนกันค่ะตรงกลางเราหาตรงกลางก่อนนะคะตรงกลางเท่ากับ13 1 2 3 4 1 2 3 4ตรงกลางคือ13จำนวนทั้งหมดมี4 5 6 7 8 9 9จำนวน27ทด2 9 1 9 10 11ได้117เป็นคำตอบนะคะ ได้117เป็นคำตอบนะคะ วิธีนี้นะคะเร็วมากนะคะ แล้วเราจะมา เช็คดูว่าคำตอบของเราเนี่ย ถูกต้องไหมนะคะ เราจะมาเช็คดูว่าคำตอบของเราถูกต้องไหม จากข้อนี้นะคะ สูตรก็คือ สูตรหาผลรวม เราใช้ Sn เท่ากับ n ส่วน2 a 1บวก an นะคะ จากตรงนี้ n ก็คือ11จำนวน 11ส่วน2 a 1คือ1 an คือ11 1บวก11เป็น12เท่ากับ11คูณ611คูณ6ก็เท่ากับ66นะคะ เขียนไว้ตรงนี้เท่ากับ66ข้อนี้ n เท่ากับ9นะคะเพราะมี9จำนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะคะ a 1เท่ากับ7 an เท่ากับ15 7บวก5 5บวก7บวก15เป็น22ได้9คูณ11ก็เท่ากับ99นะคะ เท่ากันนะคะ ต่อไปตัวนี้ จำนวนทั้งหมด7จำนวนตรงนี้นะคะ7จำนวน a 1เท่ากับ15 an เท่ากับ21 15บวก21เป็น36เท่ากับ7คูณ18นะคะ7คูณ18ก็เท่ากับ18 18คูณ7 7คูณ18เท่ากันนะคะ126ข้อนี้ n เท่ากับ 5 5 จำนวน a 1เท่ากับ 1 an เท่ากับ 9 5คูณ5เท่ากับ 25ได้เท่ากันนะคะ 25 แล้วก็ข้อนี้ n มี 9 จำนวน 3 6 9 3 6 9 นะคะ a 1เท่ากับ 1 บวก an an เท่ากับ 25 เท่ากับ 9คูณ13 ตัวนี้ 13คูณ9 ตัวนี้ 9คูณ13 ก็เท่ากันนะคะ เป็นคำตอบ 117ก็ได้คำตอบเท่ากันนะคะ แต่ตรงนี้ เราจะหาได้ไวกว่าสูตรนะคะ แล้วถ้าเกิดว่า ตัวเลขที่เรียงกันเป็นจำนวนคู่บ้างล่ะคะ ถ้าตัวเลขที่เรียงกันเป็นจำนวนคู่นะคะ จำนวนคู่ก็มีเรียงกัน4จำนวน6จำนวน8จำนวน10จำนวน12จำนวน14จำนวนแบบนี้นะคะ อันนี้คือเรียงกันเป็นจำนวนคี่ เรียงกันเป็นจำนวนคี่ก็คือ11จำนวน9จำนวน7จำนวน5จำนวนแบบนี้นะคะ เรียงกันเป็นจำนวนคี่ แต่ถ้าเรียงกันเป็นจำนวนคู่เราจะมีพิเศษที่จะมีสูตรลัดให้หาได้ก็คือ ตัวเดียวนะคะ คือเลขที่เรียงกัน เป็นจำนวนคู่เท่ากับ10จำนวน คือ10จำนวนอย่างเดียวนะคะ ที่จะเป็นสูตรลัดหาได้ ถ้าเป็นจำนวนคู่อื่นๆ เช่น เรียงกัน4ตัว6ตัว8ตัว8จำนวน12จำนวน14จำนวน16จำนวนให้ใช้สูตรหาแบบปกติไปเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรียงกัน10จำนวนแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ 10 จำนวนแบบนี้ เราหาแบบเร็วๆได้ไปเลยนะคะ มีสูตรลัดก็คือเราดูที่ตำแหน่งที่ 5 นะคะ อันนี้เรียงกัน เพิ่มขึ้นแบบคงที่ทีละ1นะคะ 6 7 8 9 10 11 ไปเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นแบบคงที่ทีละ1ดูตำแหน่งที่ 5 1 2 3 4 5 ตำแหน่งที่ 5 คือ 10 นะคะ เราก็ดึง 10 มาเลยค่ะ ข้างหลังใส่ 5 ตลอดนะคะ ถ้าเป็นจำนวนเรียงกันที่มีการเพิ่มขึ้นคงที่ทีละ1บวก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 1คงที่แบบนี้นะคะ บวกกัน 10 จำนวน หน่วยจะต้องเป็น 5 เสมอนะคะ แล้วก็เอาตำแหน่งที่ 5 มาวางไว้ข้างหน้า 5 เลย เป็นคำตอบนะคะ ได้คำตอบเลย แต่เราจะมาเช็คว่าจริงไหมn เท่ากับ 10 นะคะ เพราะมี 10 จำนวน a 1ของอันนี้เท่ากับ 6 an เท่ากับ 15 15 บวก 6 เป็น 21 เท่ากับ 5 คูณ 21 นะคะ 5 คูณ 21 5 1 5 5 2 5 2 10 ได้ 105 ตรงนะคะ ต่อไปตัวนี้เป็นจำนวนเรียงกันที่เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 2 นะคะ 1 บวก 2 ได้ 3 3 บวก 2 ได้ 5 5 บวก 2 ได้ 7 ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ 1 3 5 7 9 11 13 15 17 19 แบบนี้นะคะ บวกกันไป 10 จำนวนเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 2 แบบนี้นะคะ จะทำยังไง แล้วก็ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 2 นะคะ อันนี้เพิ่มขึ้นคงที่ 10 จำนวนต้องเป็น 10 จำนวนเท่านั้นนะคะ ในกรณีนี้ต้องเป็น 10 จำนวนเท่านั้น 4 จำนวน 8 จำนวน 4 จำนวน 6 จำนวน 8 จำนวน 12 จำนวน 14 จำนวนไม่ได้นะคะ ต้องเป็น 10 จำนวนเท่านั้น อันนี้เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 1 เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 1 ตำแหน่งที่ 5 ดึงลงมาเลยไม่ต้องบวกกับอะไรนะคะ ดึงลงมาเลย แต่อันนี้เพิ่มขึ้นคงที่ 10 จำนวน เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก 2 อย่างเท่าๆกันคงที่นะคะ เราก็ดูตำแหน่งที่ 5 1 2 3 4 5 อันนี้ลืมวงนะคะ ตำแหน่งที่ 5 1 2 3 4 5 อันนี้ตำแหน่งที่ 5 คือ 1 2 3 4 5 ตำแหน่งที่5ของเขาเนี่ย เราจะต้องไปบวก1ด้วยนะคะ9บวก1จะกลายเป็น10แล้ว จำนวนที่เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก2เนี่ย10จำนวนเนี่ยหน่วยจะต้องเป็น0เสมอนะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ100ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก2 1 3 5 7 9หรือ2 4 6 8 10 12แบบนี้นะคะคือเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก2เนี่ย หน่วยต้องเป็น0เสมอแล้วตำแหน่งที่5เนี่ย บวก1บวก1แล้วก็เอาลงมาใส่ข้างหน้า0ได้เลยเป็นคำตอบนะคะ แต่ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก1เนี่ย ข้างหลังหน่วยต้องเป็น5เสมอ แล้วตำแหน่งที่5ดึงลงมาไม่ต้องบวกกับอะไรนะคะดึงลงมาเลยอันนี้เราจะเช็คว่าตรงไหม10จำนวน n เท่ากับ10 a 1ของนี้เป็น1 an เป็น19 an เป็น19 19นะคะมองเห็นไหม19บวก1เป็น20 5คูณ20ได้100ตรงกันนะคะ100สูตรตรงนี้เราหาได้เฉพาะ เรียงกัน10จำนวนเท่านั้นนะคะในกรณีที่เรียงกันเป็นจำนวนคู่ ก็คือ ถ้าเรียงกันมีการเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก1แล้วเอาตำแหน่งที่5มาวางเลยข้างหลังหน่วยต้องเป็น5เสมอ ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่จำนวนเรียงกัน10จำนวนที่ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก2นะคะ เราเอาตำแหน่งที่5มาบวก1แล้วเอามาวางข้างหน้าหน่วยต้องเป็น0เสมอแต่ถ้าเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก3นะคะก็หาแบบปกติค่ะหาแบบปกติคือหาด้วยสูตร ปกตินะคะ แต่ใช้วิธีลัดได้แค่2กรณีนี้นะคะสำหรับ เรียงกันเป็นจำนวนคู่ ส่วนเรียงกันเป็นจำนวนคี่ใช้สูตรลัดนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก3เพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก2หรือเพิ่มขึ้นคงที่ทีละบวก1ถ้าเรียงกัน เป็นจำนวนคี่นะคะ เรียงกัน3จำนวน5จำนวน7จำนวน9จำนวน11จำนวน13จำนวน15จำนวนแบบนี้นะคะใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ใช้สูตรนี้ได้เลยคือเอาตรงกลาง มาคูณกับ จำนวนทั้งหมดนะคะ ของตัวเลขที่เอามาบวกกันก็จะได้คำตอบนะคะ วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ